สวัสดีครับแม่ครู
สวัสดีค่ะ
อ่า
วันนี้นะคะเราก็มาที่ ต้นยางนานะคะ ลูกจ๋า วันนี้แม่ครูจะพามาขอโชคนะคะ ขอโชคกับเจ้าย่าตะเคียนนะคะ ที่ต้นยางนาจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ เท่าไหร่คะ
วันที่12
วันนี้วันที่12นะคะ 12 มิถุนาพ.ศ. 2564 นะคะ ลูก วันนี้เราจะมาขอโชคกับเจ้าย่าตะเคียนนะคะ เจ้าย่าตะเคียนต้นนี้ก็ รู้สึกว่าจะมีอายุ
ต้นใหญ่มากครับ
ประมาณเกือบ 2,000 ปีนะคะ ลูก ในความรู้สึกของแม่ครูนะคะ
นี่นะครับ ต้นตะเคียน
เจ้าย่าท่านเป็น
อายุ เกือบ 2,000 ปีนะครับ
ภูมิเจ้าที่ใหญ่นะคะ เราจะมาขอโชคกับท่านนะคะ เป็นเลข ธูปมงคลของวันนี้นะคะ ลูกจ๋า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าแม่ครูจะทำยังไงต่อไปนะคะ
ครับไปติดตามแม่ครูกันเลยนะครับ นี่นะครับ วันนี้เราจะมาขอโชคกับเจ้าย่าทิพยาภา แม่ครูจะบนบานด้วยชุดไทยสีแดง
ธูป9 ดอกก่อน
2 ชุดนะครับ ตอนนี้แม่ครูก็กำลังจัดเตรียม ทำพิธีอยู่นะครับ ซึ่งเจ้าย่าท่านต้นใหญ่มากนะครับ
ลูกขอกราบไหว้ขอสักการะบูชา ด้วยคำบูชาว่าพุทธศาสบูชาธรรมศาสบูชาสังฆศาสบูชาเป็นปุจิตบูชาพระวันตุเมนะคะสาธุการค่ะข้าพเจ้าขอกราบไหว้เจ้าย่าทิพยาภาขอให้เจ้าย่าทิพยาภาได้ทำให้โชคกับเรื่องการนะคะลูกในนามว่าแม่ครูวิไลแห่งแม่บุญทรัพย์ พร้อมทั้งสบายงามๆและผ้าเจ็ดสีมาถวายนะคะ ย่าจ๋าให้ได้รับความสำเร็จผลให้ได้สมประสงค์ดังใจหมายให้ถูกหวย3ตัวตรงให้บังเกิดกับเลขธูปนะคะ ลูกจะขอเสี่ยงทายนี้กับธูปที่อยู่เบื้องหน้าของลูกนี้นะคะย่าหากแม้ลูกกำออกมาแล้วลูกมาจุดแล้วขอให้แปลเป็นโชคลาภขอให้แปลเป็นเงินขอให้แปลเป็นเลขใหญ่ให้ได้ ขอความเมตตาจากเจ้าย่าทิพยาภาประทานโชคประทานความสำเร็จให้แก่ลูกด้วยเถิดนะคะสาธุสาธุเจ้าค่ะ ย่าทิพยาภาเจ้าขา ย่าทิพยาภาเจ้าขาย่าอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วจ้า พระแม่ธรณีเจ้าขา พระแม่ธรณีเจ้าขา พระแม่ธรณีเจ้าขาพระแม่ธรณีอยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วจ้า หากแม้นอยู่แล้วลูกหัวขอเสี่ยงทาย ธูปที่อยู่เบื้องหน้านี้ขอให้แปลเป็นตัวเลขด้วยเถิดนะคะ เมื่อลูกเสี่ยงทายขอให้ได้ ขอให้มีโชคขอให้มีโชคสามตัวตรงจาก แปลเป็นเงินล้านนะคะย่า วันนี้ลูกหลานมาขอเบิกทรัพย์มาขอโชคกับย่า ด้วยการบนบานศาลกล่าวชุดไทยสีแดง3ชุด พร้อมทั้งผ้าเจ็ดสี ลูกจะนำมาถวาย ผลไม้หมากพลู9อย่าง พร้อมทั้งหัวหมูถวายเจ้าที่ ขอให้ลูกได้รับความสำเร็จผลด้วยเถิดนะคะ สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ
นี่นะครับ เราไปนับธูป
ธูปที่อยู่เบื้องหน้าของกระผมนี้
มงคลพร้อมกันเลยนะครับ
ที่อยู่เบื้องหน้าของผมนี้
เป็นธูปแห่งการเสี่ยง
เป็นธูปแห่งการเสี่ยง
เสี่ยงนี้เป็นเสี่ยงโชคใหญ่
เสียงนี้เป็นเสียงโชคใหญ่
เป็นนิมิตยะแห่งโชคลาภ
เป็นนิมิตยะแห่งโชคลาภ
ขอได้โปรดเจ้าย่า
ขอได้โปรดเจ้าย่า
จงประทานพร
จงประทานพร
ให้กับผมได้รับความสำเร็จ
ให้กับผมได้รับความสำเร็จ
เมื่อได้รับความสำเร็จแล้ว
เมื่อได้รับความสำเร็จแล้ว
สิ่งใดก็ตาม
สิ่งใดก็ตาม
ที่กระผมได้บนบานศาลกล่าว
ที่กับผมได้บนบานศาลกล่าว
กับผมจะนำมาถวาย
ผมจะนำมาถวาย
ภายใน3วัน7วันนี้
ภายใน3 วัน 7 วันนี้
ขอให้เจ้าย่า
ขอให้เจ้าย่า
จงช่วยประทานพร
จงช่วยประทานพร
แปรธูปที่อยู่เบื้องหน้านี้
แก่ทูตที่อยู่เบื้องหน้านี้
ให้กลายเป็นโชคใหญ่
ให้กลายเป็นโชคใหญ่
ให้กลายเป็นเงินล้านด้วยเถิดนะครับ
ให้กลายเป็นเงินล้านด้วยเถิดนะครับ
สาธุ สาธุ สาธุ
ครับ
เมื่อลูกปักลงดินแล้วขอให้บังเกิดด้วยอยัมมทันตา ขอให้พระแม่ธรณีที่อยู่เบื้องหน้าจงรับรู้ และให้กลายเป็นโชคในเวลาอันฉับพลัน บังเกิดอยัมมทันตาในวันนี้ด้วยเถิด
นะครับ
เรามานับกันนะคะ
ตอนนี้เราก็มานับธูปมงคลพร้อมกันเลยนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 4 5 6 27 8 29 30 31 32 33 34 35 36 37 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 2 3 4 5 6 7 8 9 70 71.
71นับได้
71 นะครับ 71 นะครับ ธูปมงคลวันนี้
ก็แม่ครูนะคะ
ได้
แม่ครูหยิบออกนะคะ
71
4 เล่มนะคะ 4 ดอกนะคะ แล้วธูปที่นับได้ก็คือ 71 นะคะ
แม่ครูหยิบออก 4 เล่มนะครับ นับได้
ก็จะเป็น 471 นะคะ
71
471
อาจจะเป็น 471 ก็ได้นะครับ สำหรับ
ก็
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์
เดี๋ยวไว้เจอกันในบางทีนะคะสำหรับวันนี้ก็
กดติดตาม ให้กับช่องแม่ครูแอ๋วพารวยนะครับสำหรับวันนี้
สวัสดีการศึกษาที่ ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ